วันนี้เฮียจะมาแก้แค้น เมื่อวานใครยิงเฮียเมื่อวาน ไฟความแค้นมันรุนแรง ต้องปะทะ ต้องปะทะ เอาพี่ใหญ่ลงไปเลย ชิกิชิมะ จัดการมันเลยลูกพ่อ วันนี้แหละวันที่เฮียจะมาแก้แค้น เดี๋ยวยิงทดสอบลำกล้องสักหน่อยดูสิ เสียงแน่นๆ แหละ หักขวาเต็มกำลัง พร้อมกับความเร็วสูงสุด เอ้ย เอ้ย เจอศัตรูแล้ว ยิงมัน ยิงมัน นี่ไง เอาไปแดก โธ่ ไอสัตว์ชนภูเขา เอาไปแดกอีก โอ้โห ทำไมมันยิงไม่เคยจะโดนเลยวะ โอ้โห ส่งฮอนกูไป มันยิงมาแล้ว มันยิงมาแล้ว เออ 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 อย่าเปรี้ยวกับพี่เนาะ อย่าเปรี้ยวกับพี่ เอาไปอีกชุดหนึ่ง เฮ้ย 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 เจอศัตรูว่ะ โอ้โห อีดอกยิงโคตรแรงเลย
โอ้โห เหี้ย ยิงโคตรแรง
จังหวะนี้มันต้องปะทะแล้วเว้ย มันต้องปะทะแล้วเว้ย เอาไปแดก
โอ้ย เหี้ย ยิงก็ไม่โดน
จังหวะนี้มันต้องปะทะแล้ว จังหวะนี้ประชิด จังหวะประชิด ยิง
โอ้โห อีก ยิงโดนน้ำ โอ้โห
แม่งไม่โดนไอ้สัตว์ เดี๋ยวกลับมาแก้แค้นใหม่ สลัดผัก